ข้าวปั้นถูกดึงเข้าหาร่างกำยำอีกครั้ง เด็กหนุ่มรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยกว่าครั้งที่ผ่านมา ถ้าไม่รีบหาทางออกด้วยการผลักอกชายหนุ่มแล้ววิ่งหายเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าในห้องน้ำซะก่อน ท่าทางเหล่านั้นช่วยกระตุ้นให้ใบหน้าคมดุแต่เจ้าเล่ห์มีรอยยิ้มผุดขึ้นบนริมฝีปากโดยอัตโนมัติ ว่าจะไม่เข้าใกล้แล้วนะ แต่มันอดใจไม่ไหวจริงๆ ข้าวปั้นออกมาจากห้องน้ำอีกครั้ง คราวนี้สายตากลมโตกวาดมองไปทั่วห้อง เมื่อไม่เห็นร่างสูงใหญ่อยู่ในนั้น ก็รู้สึกโล่งใจเพราะคิดว่าตะวันคงออกไปทำธุระด้านนอก เด็กหนุ่มจึงรีบก้าวขึ้นเตียงแล้วดึงผ้าห่มขึ้นคลุมร่าง เพื่อจะได้ข่มตาหลับโดยไวก่อนที่ใครบางคนจะกลับเข้ามาก่อกวนการพักผ่อนนอนหลับ คนตัวเล็กมารู้สึกตัวอีกทีเมื่อตอนที่เตียงกว้างยวบลงมาเพราะมีคนทิ้งน้ำหนักตัวลงนอน คนที่หลับไปได้ไม่นานเลยขยับเปลือกตา แล้วค่อยหันกลับไปยังพื้นที่อีกซีกของเตียง เห็นร่างสูงนอนหงายปิดเปลือกตาลง ค่อยเบาใจว่าเขาไม่ได้มายุ่งย่ามวุ่นวายกับร่างกายของตนอย่างเมื่อตอนที่ออกมาจากห้องน้ำ คิดได้ดังนั้นคนตัวเล็กจึงหันหลังกลับไปนอนต่อ และไม่กี่อึดใจต่อมา แขนหนาก็พาดวางลงบนเอวบางได้อย่างเหมาะเจาะ จนคนที่กำลังจะผล็อยหลับไปอีกรอบแทบสะดุ้งตื่น แต่โชคดีที่ยังประคองสติไว้ได้ และไม่ใช่เพียงแค่นั้น ร่างสูงยังพลิกกายหันมาหา แล้วรั้งร่างเบาบางแนบชิดอกอุ่นของเขาก่อนจะประคองกอดเอาไว้แน่นโดยไม่ยอมเปลี่ยนท่า พี่ตะวัน ชื่อคุ้นเคยของผู้ชายที่โอบกอดร่างเล็กเอาไว้ ส่งผ่านออกมาจากริมฝีปากบาง พอให้ได้ยินกันสองคน ทว่าเจ้าของชื่อนั้นกลับไม่มีการตอบสนองอะไรเลยนอกจากเสียงลมหายใจที่ดังสม่ำเสมอ นั่นหมายความว่าเขาหลับไปเรียบร้อยแล้ว เมื่อมาถึงขนาดนี้ คนที่ตกเป็นอยู่ในภาวะอึดอัดก็ไม่สามารถจะทำอะไรได้นอกจากการปล่อยเลยตามเลยให้เขากอดอยู่อย่างนั้น และแม้จะเป็นอ้อมกอดของคนที่คุ้นชินกันแต่ก็มันก็นานมาแล้วที่ไม่เคยได้รับสัมผัสอบอุ่นจากเขา และมันคงจะอบอุ่นสุขใจได้มากกว่านี้หากไม่มีเหตุการณ์ในครั้งนั้นที่ทำให้ต้องเลิกลากัน ร่างบางคิดอย่างปลง ก่อนจะพยายามข่มตาให้หลับลงไปได้อีกครั้งในที่สุด ข้าวปั้นตื่นขึ้นมาอีกครั้งตอนบ่ายสามโมงกว่า ตอนตื่นเขาไม่เห็นนายหัวอยู่บนเตียงแล้ว เจ้าของรีสอร์ทหนุ่มหล่อคงเข้าไปในสำนักงานตามที่ได้บอกกล่าวเอาไว้ คนตัวเล็กสลัดผ้าห่มออกจากเรือนร่าง แล้วลุกไปล้างหน้า ล้างตา พอได้นอนเต็มอิ่มร่างกายก็รู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นมา ตั้งใจว่าจะเก็บกวาดห้องนอนก่อนจะออกไปหาอะไรใส่ท้อง เพราะรู้สึกถึงความหิวที่กำลังเล่นงาน แต่พอเดินออกมาจากห้องน้ำ ข้าวปั้นกลับเห็นมีนาเข้ามาในห้องนอนของตะวัน ฝ่ายนั้นไม่ได้แสดงสีหน้าเอะใจอย่างเช่นเมื่อเช้าเมื่อพบกับพนักงานหนุ่มอีกครั้ง มาเอาเสื้อผ้าของนายหัวไปซักน่ะค่ะ มีนาบอกยิ้มยิ้ม ใครจะรู้ว่ารอยยิ้มของหญิงสาวได้ซ่อนความเกลียดชังเอาไว้ภายในอย่างมิดชิด ตามสบายครับ ผมตื่นแล้ว เดี๋ยวว่าจะเก็บห้องนอนของนายหัว อ๋อ ค่ะ มีนาเดินเลี่ยงไปหยิบตะกร้าผ้าเพื่อนำไปซัก แต่แล้วก็ต้องชะงักเมื่อนึกขึ้นได้ว่าเมื่อเช้านายหัวเข้ามาในห้องนอนและเพิ่งออกไปตอนเลยเวลาอาหารเที่ยงมาแล้ว ครั้นเธอจะจัดโต๊ะมื้อกลางวันแต่นายหัวกลับสั่งเอาไว้แค่ว่าให้จัดอาหารไว้ให้ข้าวปั้น แต่สำหรับตัวเขาจะเข้าไปทานที่รีสอร์ท นั่นหมายความว่าทั้งคู่อยู่ในห้องนี้ด้วยกันตั้งแต่เช้า มีนาเก็บงำความสงสัยเอาไว้ไม่ไหวอีกต่อไป ทำให้พลั้งปากถามในสิ่งที่คาใจมาตลอด แม้จะรู้ว่าเธอไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะถามเรื่องเหล่านั้นได้ก็ตาม คุณเป็นอะไรกับนายหัวเหรอคะ คำถามโต้งๆของเธอทำเอาข้าวปั้นถึงกับอึ้ง คิดไม่ถึงเลยว่าแม่บ้านสาวสวยคนนี้จะกล้าถามเรื่องความสัมพันธ์ของเขากับพี่ตะวัน เรื่องที่นายหญิงบอกว่ามีนาให้ความสนใจกับนายหัวเกินหน้าที่เห็นจะจริงก็ครานี้ เพราะถ้าเธอไม่อยากรู้ขนาดนั้นจะถามออกมาได้ยังไง เด็กหนุ่มก็ฉลาดพอที่จะตอบออกไปแบบกำปั้นทุบดิน เราเป็นเจ้านายกับลูกน้องกันไงครับ อ๋อ เหรอคะ เธอแสดงสีหน้าฉงน พี่มีนาสงสัยอะไรเหรอครับ ฉันเห็นคุณสนิทสนมกับนายหัวมากกว่าพนักงานคนอื่นน่ะค่ะ มีนาพูดอย่างที่ใจคิด น้ำเสียงของเธอแฝงความไม่พอใจเอาไว้ จนผู้ชายร่างบางตรงหน้าสังเกตได้ไม่ยาก ผมก็เหมือนกับคนอื่นๆนี่ครับ <laughs> จริงเหรอคะ หญิงสาวถามออกไปอย่างไม่เชื่อในคำพูด เพราะดูท่าทางอีกฝ่ายพยายามตอบอย่างบ่ายเบี่ยงทุกคำถามของเธอ พี่มีนาครับ ข้าวปั้นเรียกชื่อเธออย่างอ่อนอกอ่อนใจ เขาเริ่มเซ็งที่หญิงสาวมายืนจ้องจับผิดแบบนี้ คะ ถ้าอยากรู้ทำไมไม่ถามนายหัวดูล่ะครับ คำพูดของเขาทำเอามีนาหน้าชาทันที นึกอยากจะกรี๊ดออกมาดังๆ แล้วปาดเข้าไปตบหน้าคนถามฉาดใหญ่ แต่เธอกลับทำได้แค่หาทางไปทำงานอย่างอื่นแทนการซักถามอีกฝ่าย เพราะยังไม่อยากเสี่ยงต่อการถูกไล่ออกเอาตอนนี้ ในเมื่อนายหัวก็ยังไม่ได้เป็นของเธอ เลยต้องเล่นบทนางเอกไปก่อน ขอตัวเอาผ้าไปซักก่อนนะคะ นั่นแหละครับ คือสิ่งที่พี่มีนาควรทำ คำพูดของข้าวปั้นชวนฉุดร่างของหญิงสาวให้ตรึงอยู่กับที่ แปลง่ายๆคืออีกฝ่ายนั้นจะบอกกับเธอว่าควรทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีกว่าการมาสอดรู้สอดเห็นเรื่องของชาวบ้าน หญิงสาวเม้มปากแน่น แล้วเดินออกไปจากห้อง โดยความโกรธที่ฉาดบนใบหน้าซึ่งเด็กหนุ่มคงไม่มีทางได้เห็นมัน เมื่อพ้นร่างของหญิงสาว คนตัวเล็กถึงกับพ่นลมหายใจออกมา นึกก้นด่าตัวเองในใจว่าทำไมเขาถึงเป็นคนที่พูดจาแสดงอาการหงุดหงิดรำคาญผู้หญิงตรงหน้าออกไปยามเมื่ออีกฝ่ายเอ่ยถึงพิตะวันอย่างสนอกสนใจเกินหน้าที่ หึงเหรอ ไม่ใช่มั้ง ข้าวปั้นพยายามบอกตัวเองเช่นนั้น เขาจะมีสิทธิ์อะไรไปหึงหวงอีกฝ่ายได้เล่า ในเมื่อสถานการณ์ตอนนี้มันแตกต่างจากเมื่อก่อนโดยสิ้นเชิง ไม่ได้เป็นอะไรกัน แล้วมันก็เป็นเรื่องยากที่พี่ตะวันจะหันมาเริ่มต้นใหม่กับผู้ชายที่เคยทำผิดพลาดอย่างร้ายแรงอย่างเขา ร่างบางรีบสลัดความคิดที่ทำให้รู้สึกห่อเหี่ยวในใจเหล่านั้นขว้างทิ้งไป เขาพยายามจะมองแต่ความเป็นจริงในปัจจุบันให้มากที่สุด คนตัวเล็กจัดการเก็บที่นอนและเตรียมปัดกวาดเช็ดถูห้อง จิตใจจะได้ไม่ฟุ้งซ่านคิดมากกับเรื่องพวกนี้ หากลงมือทำงานที่ว่าไปได้ไม่เท่าไหร่นัก เสียงโทรศัพท์มือถือของเขาก็กรีดร้องขึ้นมา ร่างบางคว้าโทรศัพท์ของตัวเองขึ้นมาดูรายชื่อของคนที่โทรเข้ามาแล้วก็ต้องถอนหายใจ เพราะไม่ใช่ใครที่ไหนนอกจากผู้ชายอีกคนที่กำลังจะมาป้วนเปี้ยนอยู่ใกล้ๆกับเขาตอนนี้ ว่าไงพี่วิน ทำอะไรอยู่ เพิ่งตื่นครับ เมื่อคืนนอนดึกไปหน่อยก็เลยตื่นบ่าย ข้าวปั้นโกหกกวินไปอย่างนั้น ก็เขาทำงานกะดึกจะไม่ให้ตื่นเช้าได้ยังไง เวลาหลับนอนมันช่วงตอนกลางวัน แต่ทางพี่ชายร่วมโลกคงไม่รู้ เพราะตอนเจอกันเคยเอ่ยปากบอกไปว่าแค่มาเที่ยว วันก่อนพี่โทรหาทำไมไม่รับสาย ส่งข้อความไปก็ไม่ตอบกลับ กวินเข้าเรื่องทันที แต่อีกฝ่ายเงียบไปกว่าจะตอบเขากลับมาว่า ผมคงหลับไปแล้ว ตื่นมาก็ดันลืม ขอโทษด้วยนะ ไม่เป็นไร พี่แค่อยากรู้ว่าถึงที่พักหรือยัง ครับ อาทิตย์หน้าพี่จะกลับกรุงเทพแล้ว ข้าวปั้นจะอยู่เที่ยวอีกกี่วัน คงอีกสักพัก พี่วินมีอะไรหรือเปล่า ถ้าเสาร์นี้ยังอยู่มาทานข้าวกับพี่หน่อยนะ กวินเอ่ยชวนทันที เลี้ยงก่อนกลับหรือไง ข้าวปั้นถามทีเล่นทีจริง พร้อมแค้นเสียงหัวเราะเบาๆ เพราะจำได้ว่ากวินจะกลับไปสะสางงานที่กรุงเทพในสัปดาห์ถัดไป ใช่ ตกลงว่าจะมาไหม ว่างหรือเปล่า ขอเป็นช่วงเย็นได้ไหม ไม่มีปัญหา แล้วจะให้พี่ไปรับที่ไหนดี คำถามของกวินทำเอาเด็กหนุ่มต้องรีบปฏิเสธทันที ผมไปเองดีกว่า เราเจอกันที่หน้าตลาดเดิมที่ระยองก็ได้ครับ แล้วทำไมถึงให้พี่ไปรับไม่ได้ ชายหนุ่มเอ่ยถามพร้อมจุดรอยยิ้มขึ้นบนริมฝีปากเมื่อเพิ่งรู้อะไรบางอย่างมาแบบสดๆร้อนๆ ไม่ต้องหรอก เสียเวลาพี่วินเปล่าๆ มันจะแค่ไหนกันเชียว เถอะน่า ผมเองได้ ตกลงเจอกันที่หน้าตลาดช่วงเย็นวันเสาร์แล้วผมจะโทรบอกอีกที แค่นี้นะครับ ข้าวปั้นรีบชิงพูดอย่างรวบรัดตัดตอนแล้ววางสายไปก่อนที่กวินจะซักถามอะไรไปมากกว่านี้ โดยไม่รู้เลยว่าเขาอาจจะต้องเตรียมคำถามไว้สำหรับบางเรื่องที่กำลังจะยุ่งเหยิงกว่าที่คิด และช่วงเย็นวันเสาร์ก็เดินทางมาถึง ข้าวปั้นรีบอาบน้ำแต่งตัวออกจากบ้านพักของนายหัวโดยเร็ว และบอกกับตะวันว่านัดกับเพื่อนเอาไว้ที่ระยองไม่ต้องเป็นห่วงว่าจะไปทะเลถลายที่ไหน และจะกลับมาถึงก่อนเวลาทำงานแน่นอน ฝ่ายนั้นไม่ได้ติดใจสงสัยอะไรนอกจากพยักหน้ารับรู้ และเดินหายเข้าไปในสำนักงาน เพราะมีประชุมเกี่ยวกับการต้อนรับทัวร์กรุ๊ปใหญ่ในอีกสองวันข้างหน้า ข้าวปั้นพบกับกวินที่หน้าตลาดในจังหวัดระยองที่เดิม ชายหนุ่มคงยืนรออยู่ก่อนแล้ว วันนี้เขาสวมเสื้อเชิ้ตสีเขียวเข้มและกางเกงยีนสบายๆ กับแว่นตากันแดดสีดำ พอเห็นคนที่นัดเอาไว้ก็รีบถอดแว่นตาออกเหน็บไว้ที่ชายเสื้อตัวหรูราคาแพง พี่วินมาถึงนานแล้วหรอครับ ประมาณสิบนาที ผมขอโทษที่มาช้านะ ว่าแต่เราจะไปทานอะไรที่ไหนกันดีครับ พี่มีร้านนึงอยากแนะนำ ไปขึ้นรถเถอะ กวินเอ่ยจบก็เปิดประตูรถด้านข้างคนขับเพื่อให้ข้าวปั้นเข้าไปนั่ง รถแล่นทะยานมุ่งสู่ถนนใหญ่เพื่อที่จะไปร้านอาหารทะเลที่กวินได้บอกไป หากตอนนี้บรรยากาศในรถกลับดูเงียบเชียบ ไม่มีเสียงเพลง ไม่มีคนพูดคุยกัน ข้าวปั้นได้แต่นั่งมองสองข้างทางโดยไม่ได้สังเกตสีหน้าของกวินที่เปลี่ยนไปจากครั้งที่แล้ว และกวินก็อดทนไม่ไหวอีกต่อไป เลยหาที่จอดรถข้างทางด้านหน้าโดยไม่บอกกล่าว พี่กวินจอดรถทำไม คราวนี้คนที่เอาแต่ชมวิวทิวทัศน์หันกลับมาถามอย่างไม่เข้าใจในการกระทำของอีกฝ่าย ทำไมต้องโกหกพี่ด้วย เดี๋ยวก่อนนะ ผมเนี่ยเหรอโกหก ใช่ เรานั่นแหละ ผมโกหกพี่วินเรื่องอะไร ข้าวปั้นถามกลับเสียงเครียดนึกสังหรณ์ใจแปลกๆ เรื่องที่มาทำงานบนเกาะแสงดาว คำตอบของชายหนุ่มทำเอาคนฟังหน้าซีด กวินจะรู้อะไรมากกว่านี้อีกไหมนะ แล้วเรื่องของผู้ชายอีกคนกวินจะทราบหรือเปล่าว่าเขาอยู่ที่นั่นด้วย ใครบอกพี่วิน พี่โทรไปที่บ้าน อาของข้าวปั้นรับสาย เขาบอกว่าข้าวปั้นมาทำงานที่เกาะแสงดาวตั้งนานแล้ว ไม่ได้มาเที่ยว มันกงการอะไรของพี่วินถึงต้องโทรไปที่บ้านผม อะไรบางอย่างมันบอกให้พี่ทำอย่างนั้น แล้วก็โชคดีที่พี่เคยจดเบอร์บ้านของข้าวปั้นเอาไว้ พี่ไม่เข้าใจว่าทำไมโกหกกับเรื่องแค่นี้ มีอะไรปิดบังพี่อยู่หรือเปล่า ผมไม่มีอะไรปิดบังทั้งนั้นแหละ นั่นสิ แล้วแค่มาทำงานบนเกาะแสงดาว ทำไมถึงให้พี่รู้ไม่ได้พี่ไม่เข้าใจ กวินแค้นรอยยิ้ม เพราะเขาคิดว่าเด็กนี่ต้องมีเรื่องปกปิดเขาอยู่แน่นอน ถ้าผมไม่อยากบอกพี่วินก็ไม่จำเป็นต้องรู้หรอก มันเกี่ยวกับตะวันหรือเปล่า คราวนี้กวินมุ่งเข้าประเด็นที่สงสัยคาใจอยู่นาน ผมไม่จำเป็นต้องตอบ คิดว่าพี่จะกลับมาทำร้ายมันแบบเมื่อก่อนใช่ไหม ถึงไม่อยากบอกว่าตะวันมันอยู่ที่ไหน แล้วพี่วินคิดจะทำอะไรแบบนั้นจริงหรือเปล่าล่ะ เพราะถ้าไม่ใช่ที่ผ่านมามันก็มากเกินพอแล้วนะ และครั้งนี้ผมคงยอมไม่ได้แล้ว มันไม่ใช่แค่พี่ตะวันคนเดียวหรอกที่เจ็บ คนตัวเล็กตัดสินใจก้าวลงมาจากรถด้วยความโมโห เขาจะหาทางกลับที่พักเองโดยไม่ต้องรบกวนกวิน เพราะขืนยังนั่งอยู่ในรถต่อ คงได้โต้เถียงกันไปมาไม่มีทางหยุด ทว่าเดินออกมาได้ไม่กี่ก้าวกวินก็รีบวิ่งตามมาติดๆ แล้วมาดักหน้าหน้าเอาไว้ พี่ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจอย่างนั้นเหรอ มาพูดเอาตอนนี้มันจะมีประโยชน์อะไร ความเจ็บปวดไม่ได้เยียวยารักษากันได้ง่ายๆหรอกนะ พี่วินคิดว่ามันง่ายนักหรือไง โอเค ได้ พี่เข้าใจความรู้สึกแบบนั้น พี่ไม่เคยเจ็บปวด ไม่เคยเสียใจ ไม่เคยรู้สึกอะไรเลย พอใจหรือยัง กวินเอ่ยประชดออกไป แต่หารู้ไหมว่าคนฟังเชื่อสนิทใจว่าสิ่งที่เขาพูดมันเป็นเรื่องจริง ก็เพราะว่าพี่ไม่เคยรักใครไง และถ้าวันไหนที่พี่วินรักใครสักคน พี่จะเข้าใจมันด้วยตนเอง ข้าวปั้นสาดประโยคที่ทิ่มแทงใจใส่หน้าเขาก่อนจะก้าวต่อ แต่เขาไม่ยอมที่จะปล่อยเด็กหนุ่มให้เดินไปตามถนนเส้นนี้ตามลำพัง ไปขึ้นรถ หลบไป ไม่ต้องมายุ่งกับผม ข้าวปั้น ที่นี่มันไม่ใช่ทางที่จะมาเดินกลับบ้านเองนะ ถ้าเป็นอะไรขึ้นมาจะว่ายังไง กวินเริ่มใช้เสียงดุข่มขู่คนตัวเล็กกว่าที่มองเขาอย่างเคืองๆ มันก็เรื่องของผม อย่ามาดื้อกับพี่ พี่ไม่ใช่ไอ้ตะวันนะ ก็ดีที่พี่ไม่ใช่เขา เพราะถ้าพี่เป็นเขาผมคงไม่อยากเข้าไปใกล้มากกว่านี้ เรานี่ปากร้ายกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยนะ งั้นพี่วินก็อย่ามาร้ายใส่ผมละกัน ไปขึ้นรถได้แล้ว อย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่หน่อยเลย นึกถึงความปลอดภัยของตัวเองซะบ้าง คราวนี้กวินใช้น้ำเสียงเย็นลง พร้อมกับฉุดแขนบางให้เดินตาม ข้าวปั้นจึงไม่อยากมีปัญหากับเขาเลยยอมไปขึ้นรถแต่โดยดี แต่สีหน้าความโกรธความโมโหยังไม่จางลงจากใบหน้าหวานๆ ส่งผมที่หน้าตลาด ถ้าจะกลับพี่จะไปส่งที่พัก คำพูดที่ชวนน่าโมโหของกวินทำเอาข้าวปั้นหันขวับมามองอย่างเหลืออด ไปส่งผมที่เดิม ถ้าไม่งั้นผมจะลงจากรถพี่แล้วเดินกลับเอง ตามใจ กวินจนปัญญาที่จะลบเล้า คราวนี้ข้าวปั้นค่อยเบาใจลงหน่อย แต่ก็ต้องใจเต้นไม่เป็นจังหวะกับประโยคถัดมาของชายหนุ่มรุ่นพี่ แต่รู้ไว้อย่างนะ ว่าจันทรารีสอร์ทมันไม่ยากเกินกว่าที่พี่จะตามหามันหรอก รถยนต์ของกวินเคลื่อนตัวออกไปพร้อมกับบรรยากาศที่แสนอึมครึ้มในรถโดยที่ทั้งคู่ไม่ทันสังเกตว่าห่างออกไปอีกฟากของถนนมีรถอีกคันจอดซุ่มดูอยู่นาน และเห็นเหตุการณ์ที่ผู้ชายสองคนกำลังยื้อยุดกันขึ้นรถ เจ้าของร่างสูงที่อยู่หลังพวงมาลัยเผลอขบกรามแน่นกับภาพเหล่านั้น ก่อนจะกระชากรถออกไปด้วยความเร็วสูงเพื่อมุ่งกลับรีสอร์ทของตัวเอง คลิปนี้จบแล้วค่ะ คลิปนี้คือแอดอ่านแบบไม่ค่อยดีนักอะ เพราะว่าแบบแอดอะไอบ่อยมาก แบบไอแห้งบ่อยมาก แล้วก็แบบเจ็บคอ แล้วแบบมันอ่านไปเรื่อยๆอะ แล้วมันก็แบบไออะ มันอ่านได้แค่แบบนิดๆอะ แล้วก็ไอแล้วแบบคลิปนี้คือแบบเป็นการแบบอ่านหยุดอ่านหยุดอ่านหยุดอย่างเงี้ย แอดแบบไอตลอดเลย อีเหี้ยหวั่นหวั่นใจมาก เชี่ยติดหรือยังวะเนี่ย ติดหรือยังวะเนี่ย อะไรประมาณนี้ คือแบบตัวก็ไม่ได้ร้อนนะ ทำไมไอแห้งวะ ไอแบบไอเจ็บคอด้วยอะ ชิบหายแหละ <laughs> ยังไงก็เจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย